ขั้นตอนการชำระเงินแบบหน้าเคาน์เตอร์ โดยเป็นการแบ่งชำระหรือชำระบางส่วน เมื่อทำการซื้อสินค้า ลงในในส่วนของรถเข็นเรียบร้อย มาในส่วนของหน้ารายการยอดสั่งซื้อของลูกค้าเรียบร้อย กดชำระเงินครับ ระบบจะพาไปหน้าในส่วนของหน้าชำระเงิน กดชำระหน้าเคาน์เตอร์ครับ แล้วเราต้องการที่จะชำระในส่วนของบางส่วน โดยยอดรวมของออเดอร์นี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาท เราต้องการจ่าย ห้าหมื่น บาท ก็สามารถกดชำระบางส่วนและใส่ในส่วนของราคา ห้าหมื่น บาทไป อัปโหลดสัญญาและข้อตกลงใบสีชมพูครับผม แล้วก็อัปโหลดในส่วนของตัวหลักฐานการชำระที่ทางลูกค้าได้มีการจ่ายเงินเข้ามา จะเป็นในส่วนของตัวสลิป แล้วก็ตัวใบเสร็จหน้าเคาน์เตอร์ครับผม เสร็จแล้วเราต้องการชำระ ห้าหมื่น บาท จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าต้องชำระอีก ห้าหมื่น บาท โดยจะแบ่งชำระได้ อาจจะเป็นในส่วนของ สองหมื่นห้าพัน เป็นช่องทางผ่อนชำระ แล้วก็กดผ่อนครับผม ใส่เลขบัตร เลือกธนาคาร เลือกโปรแกรมการผ่อนครับผม แล้วก็ใส่เลขที่ใบเสร็จตามใบสีชมพูครับ แล้วก็ระบุเครื่อง อี ดี ซี สาขาครับผม เสร็จแล้วก็ระบุในส่วนของตัวเครื่อง อี ดี ซี ของธนาคาร อาจจะเป็นตัว B แล้วก็จะมีเลข ที ไอ ดี เพิ่มขึ้นมา เสร็จแล้วเราต้องต้องชำระเพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน อาจจะกดเพิ่มช่องทาง สองหมื่นห้าพัน ที่เหลืออาจจะเป็นในส่วนของตัวโอนเงิน คิว อาร์ ผ่อนชำระเงินสด หรือว่าเป็นผ่อนชำระอีกก็ได้ ซ้ำกันก็ได้ครับผม สามารถเลือกได้เลย อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวโอนเงิน ก็ทำการกรอกเลขที่ใบเสร็จอย่างเดียวครับผม ถ้าเป็นในส่วนของตัวผ่อนชำระ หรือบัตรเครดิตจะต้องทำการใส่ข้อมูลพวกข้อมูลบัตรด้วย แล้วก็โปรแกรมผ่อนครับผม เมื่อทำการใส่ข้อมูลทุกอย่างครบ จะไม่มียอดค้างเหลือ ก็กดยืนยันการชำระครับผม เมื่อกดยืนยันเรียบร้อย จะพาเข้าสู่หน้าตัวสรุปข้อมูลคำสั่งซื้อ โดยที่จะบอกว่าโอเคสั่งซื้อสำเร็จ เลขที่คำสั่งซื้อเป็นออเดอร์นี้วันที่เท่าไหร่ครับผม สถานะคือสถานะอะไร ก็จะเป็นสถานะรออนุมัติการชำระ เนื่องจากว่าเป็นชำระหน้าเคาน์เตอร์ ต้องให้ทำการแอดมินหรือ Accounting ตรวจสอบครับผม มีวิธีการชำระเงินบอกว่าเป็นชำระหน้าเคาน์เตอร์ ประเภทเป็นชำระบางส่วนหรือ Deposit ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งแสน เราชำระไปที่ ห้าหมื่น เราค้างชำระอีก ห้าหมื่น แล้วก็มีข้อมูลลูกค้าบอกครับผม